วิธีการสั่งหัวใจคนครับคุณจะต้องทำให้สมองของอีกฝ่ายมองว่าเราคืออันหนึ่งอันเดียวกันคือพูดงี้คุณจะสั่งหัวใจใครได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายมองว่าคุณ กับเขาคืออันหนึ่งอันเดียวกันไม่ใช่มีการแยกนะการแยกกันเลยครับคู่รักที่พลาดคือพ่อของคุณกับพ่อของฉันแม่ของคุณแม่ของฉันหรือญาติคุณญาติฉันเงินคุณเงินฉันกระเป๋าคุณกระเป๋าฉันนะของเธอของฉันไม่ใช่นะครับ เวลาที่เราจะสั่งใจใครได้เนี่ยมันต้องมีการตีกรอบความคิดของเขามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละโดยวิธีการคือให้ใช้คำว่าเราครับแฝงลงไปในบทสนทนาให้ทียิบเลยครับเวลาใช้คำว่าเราอีกฝ่ายจะเกิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพออีกฝ่ายไม่แบ่งแยกเนี่ยมันจะรู้สึกว่า เวลามันรักตัวเองมันก็จะรักเราด้วยเวลาที่มันจะทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตของมันมันจะนึกถึงเราเป็นลำดับแรกด้วยคือการใช้คำว่าเราในบทสนทนาเทคนิคที่2กันเลยครับกระตุ้นความสนใจครับด้วยความลึกลับครับจำไว้นะครับคุณจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสนใจคุณคิดถึงคุณหรือในหัวของเขาวนเวียนแต่เรื่องของคุณตลอดเวลาเพราะคุณไม่ได้บอกถึงเรื่องราวของตนเองทั้งหมด แต่ในทางกลับกันครับคุณกลับมีบทสนทนาดังต่อไปนี้ครับเช่นไม่รู้ใครอ่ะอยู่ๆก็เดินมาขอเบอร์ฉันอ่ะบ้าจริงๆเชียนะครับนะแต่ฉันก็ไม่ได้ให้หรอกนะแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ต้องเจอกันอีกเพราะอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ดูลึกลับไหม เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนเจ้าชู้แต่เราบอกว่ามีคนอื่นด้วยนะ ที่มาขอเบอร์เราหรือครับคนนั้นเนี่ยเขาแอดเพื่อนมานะครับไม่รู้จะรับดีหรือเปล่า นะครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องเจอในที่ทำงานด้วยนะแล้วเขาดูเหมือนกับว่าชอบฉันมากๆเลยแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ชอบอะไรเขานะ คุณต้องมีบทสนทนาลักษณะนี้ครับการกระตุ้นความสนใจของอีกฝ่ายได้ดีที่สุดคือการทำให้ตัวเอง ประหนึ่งว่ามีคนสนใจเราจำนวนเยอะๆโดยที่ไม่ได้แสดงออกว่าฉันเป็นคนเจ้าชู้แต่แสดงออกว่ามีคนอื่นด้วยนะที่ต้องการฉัน มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น เทคนิคที่3ครับสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงให้กับอีกฝ่ายครับด้วยการทำอะไรครับดองแชทครับ ตอบแชทครับบวกกับโพสต์รูปสวยๆครับไม่รับสายครับแต่โพสต์รูปสวยครับไม่ตอบแชทครับแต่โพสต์รูปกลุ่มเพื่อนครับการสร้างความรู้สึกลักษณะนี้มันทำให้อีกฝ่ายเฟซว่าเอ๊ะ ดองแชท แต่มันเพิ่งโพสต์รูปภาพเมื่อสักครู่นะทำไมถึงไม่ตอบ หรือไม่รับสายนะ แต่เพิ่งโพสต์ภาพรูปโซเชียลมีเดียเมื่อสักครู่นะ ทำไม ถึงไม่รับสาย ขั้นตอนนี้มันจะกระตุ้นให้อีกฝ่ายหัวเสียนิดหน่อยแต่อีกฝ่ายจะมองว่าคุณ ดูมีค่ามากขึ้นถ้ารูปภาพที่คุณโชว์ลงไป เป็นรูปภาพที่มันดูดีครับมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกหึงหวงคุณ คุณแทบที่จะไม่เชื่อว่าบางครั้งการที่คุณละเลยความสนใจอีกฝ่ายมันกลับทำให้อีกฝ่ายมันวิ่งไล่ตามคุณแต่หลายๆ ครั้งที่คุณพยายามโฟกัสอีกฝ่ายให้เวลากับอีกฝ่ายอย่างเต็มที่มันกลับมองคุณไร้ค่าเหมือนกับขอทานความรัก มันจะมี15ประโยคครับทำให้คนเนี่ยอินกับคุณครับ คนมันไม่อินมันไม่สนใจ มันต้องอินก่อนครับแล้วมันจะสนใจ ใครอยากได้นะครับแชร์1ครั้งครับแล้วพิมพ์รหัสครูคมอุ่นใจครับแล้วคุณเชื่อไหมครับถ้าคุณสั่งใจคนได้มือที่สามมันก็แค่ขี้ผงครับแต่ถ้าคุณสั่งใจไม่ได้คุณนั่นแหละจะกลายเป็นขี้ฝุ่นขี้ผงที่มือที่สามมันสะบัดเอาครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ 0.1% ของ 100% ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เถอะนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ 7,890 บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดาน2ครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวด พอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลม3ครับ เขาก็จะขอไปหามือที่3แบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับ4ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน 20,000 จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่3ครับเอาไปกินหรู อยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ย20,000 บาท สมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่3 1 ปี คูณด้วย 12 จะเท่ากับเท่าไหร่ 240,000 บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบาย พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุข นี่ถ้าเขาคบกัน 2 ปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ 500,000 บาทนะ 500,000 บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่5ครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้าน ค่าน้ำค่ารถ ค่าไฟ ค่าลูก โรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็120,000ใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้ 240,000ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีก120,000อีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 360,000ครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ 7,890 บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียง 10 ท่านแรกครับที่ capture ทันจาก 7,890 บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง 990 บาทชำระเพียง 990 บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะ 10 คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ Line แอดนะครับลิงก์ Line แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ 7,890 บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ 360,000 7,890 บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว 7,890 บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต 7,890 บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ 7,890 บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ